เรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็นอยากเย็นจะยอมดิ้นรนคนคนคน
ท่านผู้ชมครับปัญหาความแออัดของการจราจรในกรุงเทพมหานครนั้นทำให้เกิดภาพหนึ่งซึ่งกลายเป็นภาพที่ชินตานั่นก็คือภาพของเด็กและผู้ใหญ่ที่เร่ขายพวงมาลัยอยู่ตามสี่แยกไฟแดงนะครับขณะที่รถติดอยู่นั้นภาพที่ชินตาเหล่านี้แหละครับทำให้เราคิดอะไรบ้าง พวกเขาคือคนที่พยายามหาเลี้ยงชีพโดยสุจริตหรือว่าพวกเขาคือส่วนเกินบนท้องถนน คนค้นคนคืนนี้จึงค้นชีวิตของคนขายพวงมาลัยมาให้คนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยได้รู้กัน
สี่แยกไฟแดงกับคนเดินทางดูจะเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันนะครับ ช่วงเวลาที่หยุดอยู่นิ่งๆกลางสี่แยกคงเป็นช่วงเวลาที่น่าหงุดหงิดรำคาญใจสำหรับผู้โดยสารที่ต้องยืนอัดแน่นอยู่บนรถเมล์ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงยาวนานเกินอดทนสำหรับคนที่ต้องนั่งอยู่หลังพวงมาลัย ก็คงไม่มีใครหรอกนะครับที่อยากจะมาเสียเวลาหยุดอยู่นิ่งๆกลางสี่แยกไฟแดงนานจนเกินไป แต่สำหรับหลายๆชีวิตที่เติบโตและอิ่มท้องได้จากรายได้เล็กๆน้อยๆกลางสี่แยกไฟแดงแห่งนี้ ช่วงเวลาของการหยุดนิ่งก็คือช่วงเวลาที่พวกเขาจะต้องเคลื่อนไหวตัวเองให้เร็วที่สุด ช่วงเวลาที่เราหยุดอยู่นิ่งๆกลางสี่แยกเฝ้ามองดูพวกเขาเคลื่อนไหว เราคิดอย่างไรกับพวกเขา นักขายจอมตื้อ ผู้ใหญ่ใช้แรงงานเด็ก คนไร้ซึ่งโอกาสวาสนาหรือคนสู้ชีวิต คนค้นคนคืนนี้กับประสบการณ์ของคนไฟแดงตั้งแต่วัยเจ็ดขวบจนถึงวัยเจ็ดสิบ ประสบการณ์ที่เจอทั้งคนใจดีและคนใจดำ ไปดูกันว่าคนขายพวงมาลัยคิดอย่างไรบ้างกับคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัย เรื่องราวในคืนวันนี้คงจะทำให้คุณมีโอกาสเข้าใจอีกหลายๆชีวิต บนสี่แยกไฟแดงแห่งนี้และเปิดโอกาสให้คุณมีโอกาสคิดถึงเขาเล่นๆเวลาที่คุณติดอยู่นิ่งๆกลางสี่แยก
นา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 คนคนคน